ลองสลับไปที่ Faruzan นะครับผม Energy จะเต็มหลอดแล้วครับ โดยที่ไม่ต้องเล่น Faruzan เลย นี่คือความขี้โกงของ Faruzan ครับ ผมถึงบอกไงว่า Faruzan เนี่ยของดี ดูดิ มันรวบมอนให้เราได้อะดูดิ ดูดิ ยังรวบอยู่เลยอะคือเวลาเรารวบอะข้อดีคือ monster เขาเสียจังหวะด้วยทุกคน เรามาเริ่มกันที่ตัวของ status ของ Faruzan กันก่อนเลยนะครับสำหรับ status ของ Faruzan ผม ตัวของค่าพลังโจมตีของผมอยู่ที่ 1,500 นะครับ ผมเล่นเป็นกึ่ง damage นะครับ ก็จะมีตัวของอัตรา cri ความแรง cri ด้วย 70 151 ครับ มีฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ 212 อันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าเกิดว่าใครเล่น C0 ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปทำตัวของอัตรา cri ความแรง cri อะไรเลยนะครับ เน้นไปเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานให้มันวนทัน ให้สกิล ulti วนทัน อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ ถัดมาเป็นที่ตัวของอาวุธสำหรับอาวุธเนี่ยผมใส่มาเป็นตัวของ Skyward Harp นะครับที่จะมาในเรื่องของอัตรา cri แล้วก็ความแรง cri อย่างที่บอกครับว่าเล่นมาเป็นกึ่ง damage พรสวรรค์ติดตัวของเขาจะมีอยู่ 1 พรสวรรค์ติดตัวที่มีการคำนวณ damage นะครับจากตัวของพลังโจมตีพื้นฐานของ Faruzan นะครับผมพลังโจมตีพื้นฐานเนี่ยก็จะนับที่ตัวของธนูด้วย ใครที่ไม่มีตัวของ Skyward Harp ครับผมให้หาตัวของธนูที่เป็นแบบฟื้นฟูพลังงานมาใส่นะครับอย่างเอลิจีนี่ก็ดีนะครับผมหรือว่าอย่างจะเป็นพวกแบบฟาโวหรือว่าเป็นตัวของ Sacrificial แบบนี้เป็นต้นนะ Artifact นะครับผมใส่มาเป็นตัวของ 4 No Base แบบนี้นะครับก็หาค่าพลังโจมตีอัตรา cri ความแรง cri ฟื้นฟูพลังงานอะไรแบบนี้ปกติ ค่าที่สำคัญที่สุดก็คือฟื้นฟูพลังงานนะครับ ดอกไม้เป็นแบบนี้นะครับขนนกครับผม นาฬิกาเนี่ยผมใส่เป็นฟื้นฟูพลังงาน ถ้วยผมใส่เป็นโบนัสลมนะครับผมแล้วก็หมวกเป็นอัตรา cri ถัดมาเป็นกลุ่มดาวนะครับ เดี๋ยวในตอนเริ่มต้นเราจะเริ่มรีวิวกันที่กลุ่มดาวที่0ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะอัดรวดเดียวเลย 6 กลุ่มดาว ถัดมาครับเป็นเรื่องของสกิล ผมจริงๆอยากอัพเพิ่มขึ้นมาครับในส่วนของทั้งสกิลธาตุแล้วก็ตัวของสกิล ulti โดยเฉพาะสกิล ulti เนี่ยมันมีเวลาเราอัพแต่ในแต่ละเลเวลเนี่ยมันมีเรื่องของการบวกโบนัสความเสียหายธาตุลม สำหรับตัวของ Faruzan นะครับผมการชาร์จยิงหรือว่าการยิงปกติเนี่ยไม่มีอะไรพิเศษเลยครับผมก็ข้ามไปได้เลยครับผมส่วนสกิลธาตุนะครับผมอันนี้เป็นหนึ่งในความยากลำบากของ Faruzan นะเวลาเราใช้เนี่ยถ้าเรากดเลย สังเกตไหมครับว่าไม่มี Energy Recharge เลยนะครับแต่พอเราได้สกิลธาตุเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมขึ้นที่ตัวครับให้เราทำการชาร์จยิงไปครับจะเป็นการชาร์จยิงเพื่อรวบ monster ได้ครับ ตรงนี้จะมีส่วนของในเรื่องของการ recharge พลังงานเข้ามาครับผม อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าทุกคนไม่มีตัวของกลุ่มดาวเลย การ recharge Energy ยากพอสมควรนะครับ ถัดมาครับผม เราจะมาดูกันที่สกิล ulti ครับ มีความสามารถในเรื่องของการบวกตัวของโบนัสความเสียหายธาตุลม แล้วก็มีเรื่องของการลดต้านทานธาตุลมครับ ผมอยากให้ทุกคนดูครับ ทุกคนลองสังเกตนะ สกิล ulti ปึ้งนะครับผม 24,000 นะครับผมทุกคนจะสังเกตครับว่า monster ที่อยู่ไกลๆฝั่งนู้นจะไม่ถูกลดต้านทานธาตุลมครับในขณะที่ monster ที่อยู่ตรงที่เวลาเนี่ยมีรอบๆตรงนี้นะครับผมจะถูกลดต้านทานธาตุลมการลดต้านทานธาตุลมเนี่ยมันจะลดเฉพาะพื้นที่ที่เจ้าตัวของลูกสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยผ่านไปนะครับผมส่วนอีกอันนึงในส่วนของ buff อันนี้เป็นข้อดีแล้วอันนี้ข้อดีคือ buff นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลจากเจ้าตัวของลูกเต๋าหรือว่าเจ้าลูกบาศก์ของเราเนี่ยไกลขนาดไหนนะครับผมทุกคนจะสังเกตยังมี buff เขียวๆเกิดขึ้นที่ตัวครับและตอนที่เรามี buff เขียวๆเกิดขึ้นที่ตัวเนี่ยแปลว่าเรายังได้ buff โบนัสความเสียหายธาตุลมอยู่ครับเวลาเราไปเล่นกับตัวละครอย่างละมุดอย่างเงี้ยกดใช้สกิล ulti ไปใช่ไหม ฮึบ แล้วเราก็เอาละมุดเนี่ยบินหนีไปไกลๆได้เลยครับตอนนี้ก็ยังได้ตัวของ buff โบนัสความเสียหายธาตุลมอยู่ครับ เริ่มจากตัวของกลุ่มดาวที่1นะเวลาเราใช้สกิลธาตุเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะสามารถชาร์จยิงออกไปได้มากสุด2ครั้งอ่ะเรากด up ไปเลยกดสกิลธาตุนะครับผมสังเกตครับตรงนี้จะมีอยู่2เป็นขึ้นกับลงและตอนแรกมันจะมีแค่ขึ้นอย่างเดียวแล้วชาร์จยิงออกไปครับ ก็จะสามารถรวบ monster ได้2ครั้งแบบนี้ครับผมถัดมาครับผมกลุ่มดาวที่2ครับเมื่อกี้จะสังเกตได้ว่าตัวของ buff เนี่ยจะค่อนข้างหมดเร็วนะครับผมโดยที่ระยะเวลาต่อเนื่องของเจ้าลูกบาศก์ของเราเนี่ยจะอยู่ที่12วินาทีนะครับแล้วก็มี cooldown อยู่ที่20วินาทีเพราะฉะนั้นมันจะไม่ต่อเนื่องกันครับในขณะที่ระยะเวลาของ buff เนี่ยอยู่ที่4วินาทีรวมกับ12ก็ประมาณ16วินาทีในการ buff ก็ยังไม่ชนกับ20อยู่ทีตัวของกลุ่มดาวที่2เชียร์จริงๆนะครับสำหรับตัวของกลุ่มดาวที่2ระยะเวลาของสกิล ulti ของเราเพิ่มมาอีก6วินาทีครับกลุ่มดาวที่3นะครับเราข้ามไปแบบอย่างรวดเร็วเลยเพราะว่ากลุ่มดาวที่3เป็นเรื่องของ damage ของสกิลเนาะมาที่กลุ่มดาวที่4อยากจะให้ทุกคนดูในกรณีที่เราจะวนสกิล ulti อีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนลองสังเกตนะว่ามันนานขนาดไหนกว่าผมจะวนสกิล ulti ได้1รอบนะครับกดสกิลธาตุครับ ชาร์จยิงครับอันนี้มีกลุ่มดาวแล้วนะรวบครั้งที่1ครับได้ recharge รวบครั้งที่2ครับ ไม่มี recharge เด้อมี เราจะใช้สกิล ulti กันนะครับผมแล้วเรามาดูกันว่าตัวของ recharge เนี่ยเราจะต้องยิงไปทั้งหมดกี่ครั้งเอ้ยลืมกดสกิลธาตุ ชาร์จตีครั้งที่1เมื่อกี้ monster ตายมาด้วยนะครับได้ Energy มาอีกนิดนึง กดสกิลธาตุครับชาร์จตี cooldown ค่อนข้างไวครับแต่ผมรู้สึกว่ายังไงมันเป็นตัวของสาย sup อยู่แล้วอะ cooldown เร็วไปอะเราก็ไม่ควรที่จะหยิบเขามาใช้บ่อยๆอยู่ดีนะครับผมอันนี้คือฟื้นฟูพลังงาน212เลยนะทุกคน ไม่น้อยนะครับสำหรับ 212 นี่เพิ่งจะวนตัวของสกิล ulti ทัน จบไปสำหรับเรื่องของ recharge พลังงานกรณีที่ C0 ถึง C3 มันเห็นได้ชัดอะทุกคนในเรื่องของการวนสกิล ulti หลอดมันใหญ่จริงๆนะครับ มาดูที่กลุ่มดาวที่ 4 กลุ่มดาวนี้นะครับผมช่วยได้เยอะมากๆสำหรับกลุ่มดาวนี้นะครับผมทุกครั้งที่เกิดพายุดูดเมื่อกี้พายุครั้งที่ 2 สังเกตว่ามันไม่มีการฟื้นฟูพลังงาน แต่อันนี้จะมาอยู่ในกลุ่มดาวแทนนะครับเวลาที่เกิดพายุดูดไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนก็ตามนะครับผมจะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้แก่ฟารุซันได้ โดยจะเริ่มที่ถ้าเกิดว่าโดน monster 1ตัวก็จะฟื้นฟูให้ 2 หน่วยนะครับผมแล้วก็โดนตัวถัดๆไปเนี่ยก็จะเพิ่มทีละ 0.5 หน่วย 0.5 หน่วย สูงสุดอยู่ที่ 4 หน่วย ก็ประมาณ monster 5 ตัว เราจะได้ตัวของฟื้นฟูพลังงาน 4 หน่วย ก็อันนี้ทุกพายุดูดจะฟื้นฟูพลังงานแล้วช่วยได้เยอะมาก กดสกิล ulti ครับ กดสกิลธาตุครับ ชาร์จยิงครับ ชาร์จยิงครั้งที่ 1 ชาร์จยิงครั้งที่ 2 ครับ ทุกคนจะสังเกตว่าตอนชาร์จยิงครั้งที่ 2 เนี่ย พลังงานเด้งขึ้นมานะครับผม ตอนแรกไม่มี แต่ว่าตอนนี้มีแล้วนะครับสำหรับตัวของพลังงาน ชาร์จยิงครั้งที่ 1 ชาร์จยิงครั้งที่ 2 ครับปึ๊บ Energy จะเต็มแล้วครับ แล้วก็เนี่ยจะเต็มแล้วครับ เต็มแล้ว กลุ่มดาวที่ 5 ครับ เรื่องของสกิล ulti เราได้มาอีก 3 ขั้น อันนี้ก็จะมีเรื่องของโบนัสลมเข้ามาทันทีนะ กลุ่มดาวที่ 6 สุดท้ายนะครับ อันนี้ผมบอกทุกคนเลยว่า C6 ขี้โกงนะครับ อันดับที่ 1 เลยต้องบอกอย่างนี้ก่อนเลย C6 นะครับผม เวลาเราได้ buff เนี่ยต่อของในเรื่องของโบนัสความเสียหายธาตุลมเนาะ มันจะแถมความแรง cri ไปอีก 40%ครับ อ่ะ1แล้วนะ เอาความแรง cri เนี่ยก็ช่วยได้เยอะแล้วนะ แต่ไอ้อันล่างทุกคน เขาบอกว่าเมื่อตัวละครที่อยู่ในการต่อสู้นั้นอยู่ภายใต้สถานะเอฟเฟกของการ buff นะครับผม buff ให้ตีแรงขึ้นเนี่ย สร้างความเสียหายจะทำให้ศัตรูดังกล่าวติดสถานะเอฟเฟกที่ชื่อว่า Pressurized Collapse นะครับผม โดยเอฟเฟกนี้ในทุกๆ 3 วินาทีจะเกิดขึ้นได้มากสุด 1 ครั้ง ตัวนี้มันคือลมดูดครับ แล้วลมดูดมีเรื่องฟื้นฟูพลังงานอยู่ในกลุ่มดาวที่ 4 เพิ่มเข้าไปอีกครับ และมันเกิดทุกๆ 3 วินาทีครับ นะครับ เพราะฉะนั้นแบบนี้จะช่วยในเรื่องของ recharge พลังงานได้เป็นอย่างดีนะครับ ไปลองให้ดูสำหรับกลุ่มดาวที่ 6 ครับ ทุกคนลองสังเกตนะ ปกติละมุดไม่มีเรื่องของการรวบ monster นะครับผม แต่พอเรามีฟารุซัน C6 เข้ามาใส่ปุ๊บ ละมุดรวบ monster ในขณะเดียวกันก็สามารถฟื้นฟูพลังงานให้ฟารุซันได้ไปในตัวครับ ดู เนี่ยมันมีสกิลฟารุซันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ ลองสลับไปที่ฟารุซันนะครับผม Energy จะเต็มหลอดแล้วครับ โดยที่ไม่ต้องเล่นฟารุซันเลย นี่คือความขี้โกงของฟารุซันครับ ผมถึงบอกไงว่าฟารุซันเนี่ยของดีนะครับ ดูดิ ดูดิ มันรวบมอนให้เราได้อะดูดิ เนี่ย ทุกๆ3วินาทีรวบมอนได้1ทีอะเอาอะไรมาไม่ขี้โกงอะ ไอเรื่องของรวบมอนเรื่อยๆอะผมว่าโกงมากอะ ดูดิยังรวบอยู่เลยอะแล้วมอนเวลาเรารวบอะ คือเวลาเรารวบอะข้อดีคือ monster เขาเสียจังหวะด้วยทุกคน เวลา monster มันโดนรวบอะ monster ก็โดนขยับตัวนิดนึงอะแล้ว monster ก็ไม่มาไล่ตีเราอะ เฮ้ยมันดีมากเลยอะแล้วดู skill ulti วนมาทันอีกแล้วอะขาดไม่ได้ตัวละครเนี้ยขาดไม่ได้ full option นะ C6 ตาดา ตาดา ทุกคน Faruzan ยังอยู่กับเราไปอีกเป็น 2 อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะ แล้วเขาเป็นตัวละคร 4 ดาวด้วยนะครับผมขอรีวิวไว้ล่วงหน้าแบบนี้นะนิดนึงนะ บางคนบอกว่าโอ้ยจะเอาเงินที่ไหนเปิดนะครับผมแต่เราขอพูดเอาไว้หน่อยละกันทุกคน ไอตัวของการที่มันรวบได้เรื่อยๆเนี่ยมันมีเงื่อนไขนิดนึงนะ จริงๆแล้วถ้าเรามาอ่านตัวที่กลุ่มดาวดีๆเนี่ยคือเราจะต้องตีเป็นธาตุลมเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราเอาไปเล่นในตัวละครธาตุอื่นไม่ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของ support ที่เป็นธาตุลมจริงๆ ตัวละครนี้ภาพรวมแล้วก็คือตัวละครสาย buff นะครับ buff ธาตุลมนะครับสำหรับตัวละครอย่าง Faruzan เนี่ยถ้าให้ผมจัด tier ผมจะมามองที่กลุ่มดาวก่อน ถ้าใครมีที่ C0 ผมอาจจะให้อยู่แค่ A แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมขยับมาเป็นที่ประมาณ C2 นะครับผมอาจจะขยับขึ้นมานิดหนึ่งว่าระยะ buff มันค่อนข้างดีขึ้นมาเป็น S แล้วแต่เมื่อไหร่ก็ตามขยับไปที่ C6 ผมจะให้เป็น S บวกบวกที่ในที่นี้คือ S บวกเฉพาะทางบวกธาตุลมนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเป็นตัวการ buff ของตัวละครธาตุลม Faruzan ถือว่าตอบโจทย์มากๆ และที่สำคัญที่สุดทุกคนการมีซึ่งละมุดตัวเดียวไม่ตอบโจทย์กับการเล่นเท่าไหร่ครับแต่การมีซึ่ง Faruzan กับละมุดอยู่ด้วยกันถือว่าเป็นคู่ combo ที่ตอบโจทย์มากๆ ดังนั้นถ้าใครจะเล่นละมุดผมเชียร์ให้มี Faruzan ไว้ และให้เปิด C สูงๆเข้าไว้นะครับถ้าเกิดว่าทุกคนจะเปิดอ่ะทุกคนก็ต้องนึกถึงร้านเติมเงินร้านหนึ่งนะรู้เปล่าร้านเติมเงินเขาชื่ออะไรนะตอบให้ชื่นใจหน่อยสิใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact นะครับเติมผ่าน UID เติมผ่านชื่อตัวละครนะครับผมแล้วก็เติมผ่านในส่วนของแค่เซิร์ฟเวอร์ก็อย่าลืมไปเติมเงินกับ RICHMAN SHOP นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.